รำข้าวกันน้ำปั่นได้
แรงกันลายพร้อมใจก่อนที่จะ ป้า ป้า แรงกันลายพร้อมใจก่อนที่จะ ป้า ป้า แม่นางนงเอ๋ยตามเคยอย่างแลละหง สองแค่ที่กรีกระดงดูงามเป็นวง สดช้อยแม่นางนงเอ๋ยตามเคยช่างแลละหง สองแค่ที่กรีกระดงดูงามเป็นวง สดช้อยปัดเอ๋ยปัดข้าวแม่สาวมาช่วยกันปัด สะพายก็ลำเคยพัดละอองข้าวปัดปลิวไกล ปัดเอ๋ยปัดข้าวแม่สาวมาช่วยกันปัด สะพายก็ลำเคยพัดละอองข้าวปัดปลิวไกล คนงาม บางอย่างเพียงยางดังเดือนเคลื่อนคล้อยดูสูงเหมือนดอกไม้ดอยดูงามลอยกว่าเดือนดาวคนงาม บางอย่างเพียงยางดังเดือนเคลื่อนคล้อยดูสูงเหมือนดอกไม้ดอยดูงามเลือลอยกว่าเดือนดาวปัดเอ๋ยปัดข้าวแม่สาวมาช่วยกันปัด สะพายก็ลำเคยพัดละอองข้าวปัดปลิวไกล ปัดเอ๋ยปัดข้าวแม่สาวมาช่วยกันปัด สะพายก็ลำเคยพัดละอองข้าวปัดปลิวไกล ยำสุริยายอแสง แดงตะวันโรยต่ำกินข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วก็รีบอาบน้ำขัดหน้าแต่งตัวงามล้ำชวนน้องคนงามมาตามสัญญา บ้านหนึ่งเต้นรำวงและวงและสนุกเฮฮาหนุ่มๆแล้วก็ผัดหน้าขาวพอเจอสาวๆก็ยักคิ้วหลิวตาเสียงดนตรีมันขึ้นดังก้องเสียงดนตรีมันขึ้นดังก้องทิ้งน้องน้องทิ้งน้องทิ้งน้องน้องทิ้งแก่แล้วมาแด่เด็ดร้อย ปล่อยแล้วมาร้อยเด็ดแตร เม็ดพุทโธ โยนมาที่ละเม็ดพุทโธเสียงกลองโยนย้ำใจ เหตุไฉนเจ้าจึงบ่มาเหตุไฉนเจ้าจึงบ่มา เบิ่งละไม่ทันได้ผู้ใดเดินมากันละว่า ยังไม่ตายคนนั้นง่ายมา มีแท้บอกมีค่าบ่แม่นคนตาของเฮา มัวแต่เขากันจริงเลี้ยงยิ่งต้องผัดถึงหู มันบอกให้ผัดหน้าไว้แล้วจะพารักไปนั่งดูไปลงเสน่ห์ลิเกคนไหนไปลงเสน่ห์คนไหนทิ้งน้อง ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้องทิ้งเปลเรามาแน่เด็กน้อยทิ้งลอยเรามาลอยเด็กแต่
รับรางวัลด้วย
ปากเพียงทนทน
เจอทุกวัน
ไม่ให้ละแม่ทนทนเสียงกลองโยนย้ำใจเหตุไฉนเจ้าจึงบอกมาเหตุไฉนเจ้าจึงบอกมา
ชมการไล่ลำของพระเอกนฤพลพรทวีและพรพันพรทวีส่วนด้านซ้ายนู้นคือ ล้อต๊อกและชูศรี
ลำไปน้อง
ท่านผู้ชมที่เคารพ ชมการไล่ลำครับดูตามนิ้วมือของพรพันธ์และนฤพล งวดหน้าอย่าลืมครับท่าน ดูจากครูราชภัฏ เขาคือแม่ไม้ลิเกไทย
เขาเป็นครูสอนนักเรียน
ครับ
เขาเคยประกวดเทศกาลกินหมา
ให้กินปลา
กินปลาที่สิงห์บุรี
พอเราไล่ลำเสร็จส่วนเบาหวานเมียผมจะกลับส่งที่สุรินทร์
เป็นอะไรจ้ะ
ส่งลานช้าง
แอนรับรางวัล
คอนคอน จับจับ
รับ ลำไป
ไปไหลไส้เนี่ยยืนระเบิดระเบิดเพอ เฮ้เฮ้เฮ้เออ จับจับ ชมการไล่ลำ แหมหนูเนี่ยน่ารักเดี๋ยวเราลำแบบเขานะจ๊ะ โอ้ย
โอ้
เพลงอะไรเนี่ย
ใครถามว่าพรพันธ์ทำไมถึงไม่ร้อง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาเก็บเสียงไว้ร้องฉากสุดท้ายครับ โอ้ยห้าหก เอาตังเขาโถยขวด
มันอายมีแผลนะว่า
เอายัดใส่นมเลยเอา
เราจะไล่ลำประมาณถึง 2:30 เราจะเริ่มตอน 5:60
เรื่อง ว่า
ติดตามต่อไปครับบรรดาผู้ชม เฮ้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 
ชมการไล่ลำ
เมื่อรักเข้าใจในรัก อะไรจะเกิดขึ้น ติดตามต่อไปชมเร็ว ไม่มีแรงลิเกเราละสา นฤพล ออกกำลังมาหรือเปล่าบอยออกกำลังตื่นเช้าอย่างลุกขึ้นมาไม่ใช่วิ่งเยี่ยวแล้วก็นอน
โอ้โห
อายไหมเนี่ย
อายเขาไหมเนี่ย
อายไหม
เอาไหม
เอาใหม่วันมอวันมอ
ขอแก้มือที มา
เฮ้ย พรพันเขาเคยแบกข้าวสารมาไงวะ เออ สมน้ำหน้า
พอไปกูว่าคือไปจับตังแน่
ลิเกเราเนี่ยขาอ่อนทุกคนเลยเนาะ ตั้งแต่ฝนตกเนี่ยขาอ่อน
ดีนะกูขาแข็งแรง